สวัสดีครับ เดี๋ยวเก็บอาการเดี๋ยวเก็บอาการนะ <laughs> เก็บอาการไม่ค่อยอยู่ เมื่อเช้านี้ยิ้มกริมยิ้มกริม อยากจะทำคลิปตั้งแต่ตอนดึกเลยจี <laughs> เปิดมานาทีแรกใครเห็นก็ว่าตายนะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้นิดนึง โอ้โหเมื่อวานนะคือช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ทำคลิปเผอิญว่าไปโด่งดังอยู่ในนู่น ใน TikTok ไปทำคลิปพากย์มวยลง TikTok แล้ว โทษทีนะช่วงนี้นะครับนะไม่ค่อยได้ถ้าไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรเนี่ย โอ้โหคลิปแรกเนี่ย 60,000 กว่าพอลงคลิป2นี่ทะลุ 800,000 นี่ลงไป3 วันเนี่ยเกือบล้านวิวแล้วเนี่ย ไปโด่งดังอยู่ใน TikTok <laughs> เอาละครับแต่นิวคาสเซิลเมื่อคืนก็ดูนะ ไม่ได้ทำคลิปก่อนเกมคือใจหวั่นๆคือแบบไม่อยากเจิมอยู่เฉยๆดีกว่า เพราะว่า ไม่มีใครคิดนะผมว่าแฟนนิวคาสเซิลเนี่ยเอานี่พูดกันตามตรงๆเลยนะไม่มีใครคิดหรอกว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเมื่อคืนเนี่ยคือทุกคนเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจนะครับผมเราเนี่ยคิดว่าอย่าแพ้เยอะก็พอเนาะสัก 2-1 1-0 อะไรเงี้ย 2-0 ก็สบายใจแล้ว ไม่คิดถึงหวังจะได้ชัยชนะหรือเสมอออกมาเลยเอ้ยไม่ใช่เสมอในบ้านเลยจริงๆนะ ไม่ได้คิดนี่จะด่าก็ได้ว่ามึงเป็นแฟนนิวคาสเซิลจริงหรือเปล่าแต่เราต้องยอมรับสภาพความจริงนะเพราะไอ้จอมมารบูมันก็โหดเหลือเกินนะเดอบรอยมันก็เหลือเกินแล้วก็อ่านเกมนะอ่านเกมว่า ทางด้านเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยจะจัดทีมยังไงอ่านไว้ตั้งนอนไม่หลับตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ใจนี่จดจอนะคิดว่า เอ็ดดี้ฮาวจะจัดทีมยังไงดีวะ สุดท้ายนะคิดไปคิดมาตกผลึกที่ว่าเราจะเล่นหลังสามเลยไหมตอนนั้นวางคิดว่าน่าจะมีบอสแมน ชาแล้วก็แดนเบิร์นอยู่หลังสามไงที่เปียเล่น 5-5-4-1 อะไรเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นเลยคิดว่าเราต้องอุดคือถ้ามาอุดเนี่ยแล้วอาจจะทางซ้ายเนี่ย ทางซ้ายอาจจะเอาครับหรือเอามาวินโยโยกไปเล่นมาเอามาวินโยโยกไปเล่นก่อนแล้วก็สามแล้วก็ใช้ฟูลแบ็กเนี่ยกะว่าอัดกลางมาสู้คิดอย่างนั้นบอกเลยถ้าเล่นคือเลยไม่กล้าทำอะไรเลยบอกเลยว่าถ้ามาระบบนั้นนะก็ตายซิตี้อีกเพราะหลังๆก็อย่างที่รู้อยู่โดนซิตี้เจาะไปขี้เต็มกางเกงทุกนัดเลยนะครับผม แต่ให้ตายสิเดี๋ยวขออนุญาตกดกล้องนิดนึงนะ โอ้โหแต่ ให้ตายสิ พอบอลเปิดตัวมาตุ้มเนี่ย เอ็ดดี้ฮาว โอ้โหพ่อคุณเอ้ย 4-3-3 คือกะนี่ใจคอเฮียจะบวกกับซิตี้เลยนะ แล้วก็เอาอย่างนั้นจริงๆโอ้โหผมนี่หวั่นใจเลย 4-3-3 คือสองอย่างอ่ะ ไม่ชิบหายก็อับปรี <laughs> คิดได้อย่างนั้นจริงๆแต่เราก็ต้องดูนะต้องดูรูปเกมไง บอลเล่นไปได้5 นาทีแค่นั้นแหละกุนโดกันซัดไปเลยหนึ่งดอกเรียบร้อยเลยเสียเร็วอย่างเงี้ยนะคิดในใจเลยว่าโอ้โหใครเห็นก็ว่าตายอ่ะลูกนั้นคนแทงซิตี้ก็คิดว่ากินเต็มนะยังไงก็กินเต็มคืนนี้ยังไงก็ เดี๋ยวก็กระจุยกระจายนะเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็กระจุยกระจายแน่นอนไม่รอดไม่รอด แล้วพอมันเล่นไปเล่นมากลายเป็นว่านิวคาสเซิลมันแรงขึ้นมาเรื่อยๆแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะ แม็กซิแมงได้บอลบ่อยแล้วก็ออกบอลง่ายนะ มีจังหวะหนึ่งที่แม็กซิแมงสับๆแล้วก็กดด้วยซ้ายติดเซฟอีกแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนิกโป๊ปก็เซฟโอ้อีหลงตุงนางพลวันเลยตอนนั้นเนี่ยนะเราก็ผมเชื่อว่าแต่ละคนที่เสียวแวบเสียวแวบนะครับ <laughs> จนมาถึงช่วงลูกอเมรอนอีกโอ้โหก็น่าจะได้อีกที่ยิงเน่งๆเลยตอนนั้นโอ้โห สะบัดออกมาเลยนะว่าไฟ <laughs> ดังสนั่นบ้านเลย ลั่นออกมา แต่สุดท้ายพอมันเป็นส่งสัญญาณเตือนทางแมนซิตี้ไงซิตี้ก็เล่นดูเมื่อคืนนะหลวมๆนะโดนสวนโดนอะไรเนี่ยเพราะเมื่อเจอเกม pressing ของนิวเข้าไปเนี่ยโอ้โหเล่นกันมันมากเมื่อคืนเนี่ยคุณภาพบอลจริงๆแล้วสุดท้ายนิวคาสเซิลมาตีเสมอได้นะจากลูกของอเมรอนแล้วก็เช็คกันไปเช็คกันมาเกือบจะไม่ได้อีกนี่ลูกนั้นถ้าไปโดนไอ้วิลล็อกก่อนนี่มีสิทธิ์ ล้ำหน้าได้เลยนะจังหวะนั้นเนี่ยเพราะถ้าโดนวิลล็อกปั๊บกลายเป็นว่าบอลมัน double ไปหา ทาง เจ้าอเมรอนไงแต่ลูกมันไม่โดนวิลล็อกไงโดนขาอเมรอนเรียบร้อยเลยทีนี้ตีเสมอ 1-1 ทีนี้คึกเลยคึกเลยแต่ตอนนั้นใจก็ ยังดีใจแบบ ยัง เหมือนอภลำพูนอยู่ยังไม่เอายังไม่ออกเสียงยังไม่ออกเสียงแค่ แต่เก็บกดไว้ก่อนเพราะว่า 1-1 อาจจะโดนอีกเมื่อไหร่ก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหนิวคาสเซิลมันโต้กลับโต้กลับโต้กลับแลกกันไปแลกกันมาบอลสนุกนะเมื่อคืนมันมากไม่ใช่ว่าจะอุดจะอะไรแลกกัน จนสุดท้ายมาได้ประตู แล้วก็เป็นแม็กซิแมงอีกแม็กซิแมงออกบอลง่ายมากแล้วก็ได้ จากคาลัมวิลสัน 2-1 หมดครึ่งแรก 2-1 นี่พวกคุณโอ้ยเรียกว่า องอาจ <laughs> เดินองอาจอยู่หน้าบ้านเลยทีเดียวนี่ เหมือนฝีขึ้นรักแร้ 2-1 แต่ยังออกอาการมากไม่ได้ไงยังออกอาการมากไม่ได้ออกอาการมากเดี๋ยวโดนซิตี้กลับมา ครึ่งหลังลงมาแต่ในใจคิดว่านะ เราเนี่ยน่าจะหมดในครึ่งหลังเนี่ยน่าจะมีแผ่วแน่นอนเพราะว่าเราวิ่งเยอะมากในครึ่งแรกเนี่ยวิ่งอัดวิ่ง แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าคีแรนทริปเปียซึ่งตอนนั้นเนี่ยปรึกษากับฟาเบียนชาผมอ่านปากแล้วทริปเปียบอกน่าจะพูดว่ากูเองกูเองกูเองกูยิงเองกูยิงเองนั่น สุดท้ายทริปเปียหวดโป้งเอาไป 3-1 ทีนี้ ไม่มองแค่แพ้หรือไม่มองแค่หนึ่งแต้มตอนนั้นนะบอกตรงๆเอาถึงชนะแล้วบอกในใจนี่คิดชนะมั่นใจเลยทีนี้กลางหนักกว่าเดิมอีกปีกนี่สยายโอ้โห สาลิกา <laughs> ผมนี่ ทั่วบ้านทั่วซอย <laughs> นี่ สุดท้ายพอซิตี้มันติดเครื่องเรามันเหมือนเสียสมาธิอ่ะพอบอลนำเราเสียสมาธิเลยแล้วซิตี้ไอ้จังหวะจ่ายของไอ้เดอบรอยนี่มันนี่ แต่ก่อนที่จะไปลูกตีเสมอเนี่ยลูกที่2เนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยนิกโป๊ปกำลังจะจับบอลได้อยู่แล้วนะ คือแบบถ้าฟาเบียนชาเนี่ยแบบ นิกโป๊ปสั่งแบบจ้าอ้อยอะไรเงี้ยแต่ฟาเบียนชาสกัดออกมาซะก่อนไงพอมันเป็นลูกเตะมุมก็เตะมุมไปทีนึงเฉียวไปเฉียวมาจนมาถึงเตะมุมครั้งที่2ทีนี้เรียบร้อยเลยกดมาที่เสาสองเนี่ยแล้วก็โหม่งชงมาตรงไอ้จอมมารบูยิงทีเดียวเรียบร้อยหอยสังเลย 2-1 จากที่ปีกยวงนี่หุบมันนิดนึงแต่ยัง <laughs> กลางอยู่ยังกลางอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหซิตี้มาเป็นพายุเราก็มีสวนนะมีบวกตลอดแต่ รู้เลยว่าเราเริ่มหมดโดยเฉพาะโจวิลล็อกเริ่มเป๋เริ่มหมดนะครับเริ่มไม่ค่อยก้าวไม่ค่อยออกแล้ว แม้แต่แม็กซิเมนก็ตามนะครับผมแล้วก็สุดท้ายลูกนั้นเนี่ย killer pass เนี่ยวิลล็อกนี่หุบขาแข็งหมดแล้วไง แทงมาผ่านโจวิลล็อกมาแล้วก็หลุดเข้าไปไอ้เจ้าซินวากดตูมตีเสมอ 3-3 จากที่อ่าง รีบตัวรีบเลยทีนี้เหลือแค่นี้เพราะมัน60กว่านาทีมันยังมีเวลาเหลืออีกเยอะเลยกะว่าชิบหายแล้ว <laughs> นึกในใจว่าชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงดีวะ โอ้โหอุดไอเสืออุดไอเสืออุดแต่ไม่ได้อุดนะมีแลกมีสวนตรงนั้นเนี่ยแต่ต้องยอมรับว่าโอกาสซิตี้เนี่ยจะเน่งเน่งเยอะมากชมนิกโป๊ปตรงนี้ต้องชมนิกโป๊ปเลยถ้าไม่ได้นิกโป๊ปคอยมาขวางคอยออกมาสกัดบอลเร็วแม้แต่ลูกใจไอ้ลูกนั้นของไอ้ ลองสตาฟอ่ะทำท่าจะสั้นแล้วลูกนั้นดีที่นิกโป๊ปมันวิ่งมาไวไงแล้วนิกโป๊ปก็เซฟ พันละวันเลยเซฟแบบลูกมันสมควรจะเข้าอ่ะแต่นิกโป๊ปนี่ปฏิกิริยาออกมาเนี่ยนี่คือข้อดีของนิกโป๊ปไงที่เอ็ดดี้ฮาวมองว่าเวลาออกมาเล่นบอลน่ะเขาไม่ได้เฝ้าจดจ้องอยู่แต่หน้ากรอบเขตไอ้ หน้ากรอบเขตโทษตัวเองไงตกทองแดงไปนิดนึงเมื่อกี้หน้ากรอบเขตโทษตัวเองไงแกจะออกมาบอลอย่างเงี้ยออกมาตะปบเนี่ย แล้วก็โดนบทบี้กันไปบี้กันมาแลกกันไปแลกกันมาบอกตรงๆช่วงที่คีแรนทริปเปียโดนใบแดงนะผมนี่โอ้โห เกือบลุกขึ้นมา เตะกระถางต้นไม้ มึงเขาสกัดอย่างนั้นมึงใบแดงได้ไงดีมันมี VAR นะนี่ถ้าสมัยก่อนนี่ทริปเปียกูซวยไปเปล่าๆปี้ๆเลยแต่ดีที่มี VAR แล้วก็มาเช็คกันใหม่ก็คือทริปเปียก็ไม่ได้ขนาดนั้นแค่ตัดเกมนะสุดท้ายก็ได้ใบเหลืองลดเป็นเหลือแค่ใบเหลือง แล้วก็สวนไปสวนมาหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเอาคริสวูดมาก็คริสวูดนี่ก็พอใช้อยู่นะพอใช้เก็บบอลได้ แต่ไอ้เจ้า เมอร์ฟี่น่ะสิเมอร์ฟี่นี่คือหาช่องไม่ค่อย ไม่รู้อะไรแก คือแบบมันมีจังหวะหนึ่งช่วงท้ายอ่ะใครเห็นเหมือนผมไหมจังหวะหนึ่งที่ แม็กซิแมงกำลังสับไปสับมาสับไปสับมาไม่รู้จะจ่ายใครแล้วเห็นแล้วว่าไอ้เจ้าเบอร์ฟี่เนี่ยมันอยู่ช่องเนี้ยพอจะจ่ายมันวิ่งไปช่องจบ โดนตัดซะกันนะครับผมแล้วช่วงท้ายแม็กซิแมงก็หมดแล้วผมนี่ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหมมันมีอยู่ช็อตมันมีอยู่คู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เวลาคริสวูดลงมาเนี่ยแม็กซิแมงไม่ค่อยจะจ่ายให้คริสวูดนะผมแปลกๆยังไงไม่รู้ พอมีคริสวูดในสนามเนี่ยแม็กซิแมงจะครองบอลเยอะไปหน่อยแล้วก็ครองบอลไม่ค่อยคายไม่ค่อยอะไรเนี่ยบางจังหวะน่าจะคายได้ก็ไม่คายนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็โดนเปลี่ยนโดนอะไรไปเนี่ย ก็เสียดายนะครับยิ่งจังหวะเปิดของลองสตาฟมีอยู่ชุดดอกหนึ่งอะที่ไปติดเขาซะก่อนโอ้โหถ้าเปิด บรรจงแบบเรียกมาเนี่ยเผลอๆได้วิ่งเข้าชาร์จนี่เข้าประตูนี่โอ้โหเฮกัน สนั่นหวั่นไหวแน่นอนสุดท้ายจากที่แบบ มันมีหลายพลิกหลายตอนนะในเกมเมื่อคืนก็คือจากที่คิดลงก่อนลงสนามคิดว่าอย่าแพ้เยอะพอเล่นไปเล่นมา อ่ะ 2-1 นี่ยังคิดว่าเดี๋ยวโดนตีเสมออาจจะเล่นให้เสมอได้แต่พอ 3-1 นี่มองถึงชัยชนะเลยนะ แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ย 3-2 นี่โอ้ชิบหายแล้วอดไว้อดไว้ 3-3 เร็วคิดในใจอีกกูแต้มเดียวก็เอาแล้ว <laughs> อารมณ์มันพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแล้วเสียวสันหลังเหลือเกินโดยเฉพาะไอ้จอมบานบูยิงแต่ละทีนี่นิกโป๊ปลูกนั้น ปัดไว้ที่ปลายมือแล้วก็ไปชนเสาอีกมันลุ้นกัน เยี่ยวเหนียวจริงๆนะครับสุดท้ายก็ได้มา1แต้มแล้วก็ ยังไม่แพ้ใครนะ3นัดแล้วก็ยันเสมอซิตี้ไม่ใช่สิ เก็บแต้ม ซิตี้ยันเสมอได้ <laughs> สุดท้ายไอ้ใครยันใครก็ช่างมันแต่เป็นว่าเสมอ 3-3 นะสุดท้ายก็เสมอ 3-3 แล้วเก็บ แต้มได้จากซิตี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอ้โหบุญหัวไอ้เรืองมากเลยนะครับผมเกือบได้3แต้มด้วยซ้ำนะครับถ้าไม่สมาธิหลุดถ้าไม่อะไรคือมันแผ่วต้องยอมรับว่าเพราะว่าเราวิ่งเยอะจริงๆในช่วงครึ่งแรกเนี่ยวิ่งกันโอ้โห เป็นจ้าละวันเลยอะวิ่งกันอีรุงตุงนังเลยเสียงเชียร์ก็ฮึมฮึมฮึมแล้วช่วงที่ 3-1 เนี่ยเสียงเชียร์มันเงียบๆไปไงซิตี้ก็ค่อยๆคืบคลานคืบคลานขึ้นมาจนมาตีมาไล่ 3-2 แล้วก็ตีเสมอได้นะครับผมก็สุดท้ายนะก็อย่างที่บอกครับ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่า เนี่ยเมื่อคืนอะเราสมมุติเกมเมื่อคืนเนี่ย เราคิดดูเกมเมื่อคืนเนี่ยถ้าเรามีตัวเปลี่ยนในแดนกลางแบบเก็บบอลจริงๆแต่ลองสตาร์ฟได้อยู่นะลองสตาร์ฟลงมาก็เก็บบอลได้แต่มีจังหวะเวอร์บ้าง จังหวะที่แบบเหมือนพอแม็กซิแมงหมดเนี่ยแม็กซิแมงพอหมด ก็คือไม่มีตัวไหนเลยอะนะครับเหมือนหรืออาร์เมรอนเนี่ยพอหมดปุ๊บเนี่ยคือตัวที่ลงมาทดแทนกันอ่ะมันไม่มีแล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยฤดูกาลนี้มันระยะยาวนะครับผมคือใจอยากจะได้สัก2ตัว ที่เข้ามาเสริมนะ แต่ หรือเราอาจจะไม่ได้ใครเลยนะหรืออาจจะเป็นเจ้าเปโดที่กำลังย่อนไปหาทางวัตฟอร์ดอยู่ก็อาจจะได้มาแต่ก็ไม่รู้ว่า จะดีเดย์แค่ไหนนะครับวันก่อนเห็นไอ้เจ้าคัลลาเกอร์ที่ชอบกันนักกันหนาเล่นกับเชลซีก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรเลยเพราะมาแล้วมันต้องปรับตัวไงครับผม สักระยะหนึ่งไม่ใช่มาแล้วใช้การได้เลยนะ หรือที่เราไม่ซื้อเนี่ยเพราะว่าเราคิดจะมองไปถึงตลาด ช่วงหน้าหนาวช่วงกลางฤดูกาลหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย คือเราคิดเรื่อง financial fair play นิดนึงนะ ก็คือว่า สมมุติว่าเราใช้เงินได้อยู่250ล้านอย่างเงี้ย250อ่ะ แต่ตอนนี้เพดานค่าเหนื่อยเนี่ยเพดานค่าเหนื่อยรวมถึงอะไรเนี่ยมันชนเพดานแล้วไงแล้วเขาใช้ในรอบปีไงแล้วเราไปซื้อจากหน้าหนาวก็คือปีที่แล้วแสดงว่ารอบปีนี้เนี่ยเราใช้เงินไปเนี่ยน่าจะเกือบถึงเพดานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะครับผมฤดูปีหน้าคือขึ้นปีหน้าแล้วก็เปิดครึ่งฤดูกาล ปิดตลาดครึ่งฤดูกาลเนี่ยอาจจะมีการเสริมตัวที่เราเล็งๆไว้ไม่ว่าจะเป็นมุสซาดิยาบี้หรือใครเนี่ยก็อาจจะมาอีกปาเกต้าที่ทุกคนอยากได้นักอยากได้หนาไม่แน่เจมเมดิสันก็อาจจะ มาก็ได้เนี่ยพวกเนี้ยอาจจะมาในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับผมเพราะว่างบดุลของเราเนี่ยเหมือนกับมันจะใกล้ๆชนอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะซื้อไอ้ตัวที่40-50 ได้เพราะเราโดนโกงไป50ล้านปอนด์60ล้านปอนด์เราก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้ไหนจะเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะครับถามว่าอยากได้ไหม สมควรที่ อยากได้นะอยากได้อยู่แล้วแล้วสมควรที่จะต้องเติมเลยนะ ตัวเปลี่ยนเราเนี่ย เมอร์ฟี่เนี่ยลงมาก็ไม่เท่าไหร่แต่ลองสตาร์ฟเนี่ยก็ขุนได้อยู่ สุดท้ายก็ต้องไปลุ้นกันในช่วงกลางสัปดาห์ที่จะมีบอลคาราบาวคัพไหมเผื่อดาวรุ่งตัวไหนที่โดดเด่นขึ้นมานะโดยเฉพาะแอนเดอร์สันเนี่ยเผื่อ work แล้วก็เอามาขัดเกลาหน่อยน่าจะทดแทนได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ใครในตลาดที่ใกล้จะปิดในอาทิตย์กว่าๆเนี่ยนะครับผม ก็ต้องลุ้นแล้วก็เชียร์กันต่อไปนะต่อไปนะเจอกับวูฟแฮมตันสำหรับค่ำคืนนี้มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าถ้าภาษาใต้บ้านผมนะ เขาบอกต้องบอกคำนี้เลยว่า อย่าคิดว่าป้าลาดไม่มัน เป็นไง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ